วันนี้ผมจะพาไปรู้จักน้องที่เคยออกรายการทีวีมานับไม่ถ้วน เป็นถึงอัจฉริยะหมอนาฬิกาที่คนในวงการต้องรู้จักเป็นอย่างดี
ผมชื่อเด็กชายพุทธคุณไพวัน อายุ สิบหนึ่ง ปี เรียนอยู่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย มาจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
แถมน้องคนนี้ยังได้การรับไว้วางใจจากช่างนาฬิการะดับประเทศ
ผมว่าคนนี้คือเพชรนะครับ แล้วอย่างที่คุณครูกรรมการทุกคนพูดนะฮะเด็กคนนี้นะครับถ้าเกิด เรียกว่าบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับถ้าไม่เอาไปต่อยอดนี่เสียดายมาก
จริงจริงค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง hellotiw นะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษก็คืออดีตน้องที่เคยออกรายการ Super Ten นะครับเขาเนี่ยเก่งด้านนาฬิกาด้านอิเล็กทรอนิกส์มากเลยนะครับ ผมจะพาไปรู้จักน้องเขานะครับ คลิปต่อไปนี้ก็คือน้องพุทธเมื่อ ห้า ปีก่อนตอนได้ออกรายการ Super Ten
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุทธคุณไพวัน อายุ สิบหนึ่ง ปี เรียนอยู่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย มาจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
สวัสดีนะครับ ผมชื่อพุทธเมื่อก่อนนี้ สี่ห้า ปีก่อนเคยออกรายการ Super Ten
อ่า
แล้วก็อีกหลายรายการข่าวทั่วไป
ตอนได้ออก Super Ten นี่เราติดต่อไปหาเขายังไงครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี้จะเป็นขายของอยู่ตลาดนะขายเป็นนาฬิกามือสอง
อ่า
เขามาข้างร้านเขาเห็นเขาขอถ่ายคลิปไปก็ไม่รู้เขาจะถ่ายไปทำอะไรหรอกเสร็จแล้วก็ไปส่งให้รายการ
ตอนนั้นเรารู้ไหมครับว่าเขาเนี่ยส่งให้รายการ
เขาก็บอกอยู่นะแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะส่งไปจริง คิดว่าแค่พูดเล่นๆแต่เขาส่งไปให้รายการจริงรายการติดต่อกลับมาขอเชิญไปดูไปถ่ายเลย
แล้วเราตื่นเต้นไหมครับตอนได้ออกรายการ Super Ten ตอนนั้น
อืมตอนนั้นก็นิดหน่อยแต่ว่าก็ดีแล้วที่ได้ออกเพราะว่าการที่จะเข้าถึงอย่างเงี้ยก็ยาก
เราหน้าตาเราเป็นยังไงตอนที่เขาบอกว่าเราเข้ารอบ
ก็อย่างนี้ครับ ก็นิ่งๆครับ
เขาทำต่อมอารมณ์หายหรือเปล่า ยิ้มให้พี่ได้ไหม
ก็ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ตลกถ้าเกิดยิ้มก็อาจจะเป็นแต่ตลกอย่างเดียวครับ
ทำไมพุทธถึงมาเลือกทำนาฬิกาพวกอิเล็กทรอนิกส์อะทั้งๆที่แบบคนไม่ค่อยทำอะ
ก่อนจะออกรายการถ้าถ้าจำได้จะประมาณปี หกสิบ เลยนะจะชอบทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าชอบงานไฟฟ้าทำพอได้อยู่
ทำอะไรสองขวบเหรอ
ต่อมอเตอร์อะ
สองขวบยังกินนมอยู่เลยนะ
ใช่แต่ต่อไฟได้แล้วอะ
แต่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำมากวันหนึ่งอะไปดูคลิปใน YouTube ผิด
ไม่หมายความว่าไงครับไปดูคลิปใน YouTube ผิด
อ่าคือคือเมื่อก่อนนะจะชอบพัดลม
อ่าชอบพัดลม
ทุกชนิดเลยชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็ชอบไปดูตามใน YouTube คราวนี้ไปดูคลิปผิดไปดูเป็นกลไกของหอนาฬิกาในอังกฤษ
คือคือตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อตอนนั้นอายุแค่สิบ
อายุสิบขวบคือก่อนอายุสิบขวบคือยังทำอะไรไม่เป็นเลย
แค่ชอบเฉยๆแต่ก็ทำแค่นิดๆหน่อยๆทำเยอะๆอะไรเงี้ยไม่เป็น
อืม
ของเราทั้งหมด สะสม นานไหมลูก
เพิ่งทำมาแค่สองปีครับ
สองปีครับเราจับแกะ เปิดหมดไหมลูก
ก็เปิดหมดทุกเรือนครับผ่านมือผมมาทุกเรือนแล้วครับ
ผ่านมือผมทุกเรือน
อุ้ยจุดเริ่มต้นเป็นมายังไง
อ๋อเริ่มแรกเลยตั้งแต่เด็กๆเลยก่อนเข้าอนุบาลอ่ะตอนนั้นยังอยู่กรุงเทพ
อ่า
เขาก็ไปทำงานหมดปู่ก็เป็นช่างไฟไม่มีของเล่นให้ตอนนั้นมีแต่อุปกรณ์ไฟฟ้าปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ยที่เขาถอดถอดมาไว้มอเตอร์เล็กๆเอามาให้เล่นมาต่อให้เล่นก็เห็นแต่อย่างนั้นก็ชอบไปเลย
ผมว่าคนนี้คือเพชรนะครับ แล้วอย่างที่คุณครูกรรมการทุกคนพูดนะฮะเด็กคนนี้นะครับถ้าเกิด เรียกว่าบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับถ้าไม่เอาไปต่อยอดนี่เสียดายมาก
จริงจริงค่ะ
ช่างอ่านมาเซอร์ไพรส์พุทธอะพุทธรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อคือช่างอั๋นเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยติดตามเขาคือจากตามในกลุ่มรายการอะไรเนี่ยที่ว่าเริ่มไปศึกษานิดๆหน่อยๆก่อนจะออกรายการเพราะซ่อมนาฬิกาลูกตุ้มนี่แหละไปติดตามเขาก็อยากจะได้เจอเขาแต่ก็ไม่รู้จะติดต่อเขายังไงบางทีไม่กล้าจะติดต่อเขาตรงๆอันนี้พอมีโอกาสไปออกรายการแล้วก็เลยเรียกให้เขามาร่วมในรายการด้วยดีกว่าให้เขามาวางยานาฬิกา
และผู้เชี่ยวชาญด้านนาฬิกาที่จะมาทดสอบฝีมือของน้องพุทธก็คือช่างอั๋น ช่างนาฬิกาที่มีประสบการณ์มามากกว่า สามสิบ ปี และยังเป็นไอดอลของน้องพุทธอีกด้วยครับ
ตอนนั้นอะตอนพุทธโดนวางยาพุทธรู้สึกไหมว่าอุ้ยแม่งจะทำไม่ได้ว่ะกลัวว่ะ
ก็มีมั่งนิดหน่อยๆเพราะว่ารุ่นนั้นบอกตรงๆเป็นนาฬิกาแพงแล้วไม่เคยจับมาก่อนกลัวจะทำของเขาพังกว่าเดิมไหมกลัวจะอะไรไหมแต่ก็ผ่านมาได้ก็ก็รู้สึกดีก็ได้ความรู้เพิ่มในในรายการนั้นเลยนั่น
เก่งนะ
ได้ความรู้เพิ่ม
พุทธรู้สึกชิวๆอะ
ใช่ไม่มีการอะไรก่อนด้วยเรื่องนั้นสดเลย
เลียวเลยอะ
สดๆจริงๆอันนั้นไม่มีการวางยาอะไรจัดฉากอะไรก่อนไม่มี
อ่าตอนออกรายการอะพุทธหน้าตึงมากแบบไม่ยิ้มไม่อะไรเลยแบบ character ของพุทธเลยวะครับ
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเมื่อเมื่อตอนนั้นนะ
หน้าตาเราเป็นยังไงตอนที่เขาบอกว่าเราเข้ารอบ
ก็อย่างนี้ครับก็นิ่งๆครับ
เขาทำต่อมอารมณ์หายหรือเปล่า
เดี๋ยว ผมเนี่ยจะให้น้องพุทธนะครับพาไปรีวิวนาฬิกาชมนาฬิกาอะไรต่างๆเลยนะผมมาที่เนี่ยผมเห็นนาฬิกาของน้องพุทธเนี่ยค่อนข้างที่จะหรูหราติดแกรมเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันเลยนะครับโดยน้องพุทธจะเป็นคนที่พาเราไปดูนะครับ
อ่าอย่างแรกเดี๋ยวให้ดูนอกจากนาฬิกา
อ่า
จะมีอย่างที่ถนัดจะเป็นพัดลมเก่า พัดลมเก่าจะเป็นแบบนี้แบบแขวนหลังคา รุ่นเก่า แบบนี้หาช่างซ่อมไม่มี รับรอง
แล้วอันนี้ที่ห่ออยู่เป็นอะไรครับ
อ่าเป็นอย่างนั้นแหละเป็นตัวมอเตอร์ที่อันนี้ไม่เคยผ่านการใช้งานไม่ต่ำกว่าสามสิบปี
สามสิบปี
สามสิบปีบางตัวเกินสี่สิบด้วยไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนแล้วก็จะมีมอเตอร์ของแบบนี้ของตั้งโต๊ะมอเตอร์นี่จะมีทั้งพันด้วยพันใหม่ก็มีมี
อันนี้เป็นมอเตอร์ของอะไรพัดลมหมดเลยเหรอครับ
ของเนี่ยฮาตาลิของอะไรทุกยี่ห้อเลยมอเตอร์ขดลวดตัวนี้เรียก stator
stator
stator จะต้องมาประกอบกับโรเตอร์ข้างใน โรเตอร์ก็คือที่ติดอยู่กับแกนหมุนแล้วก็ประกอบใส่โครงใส่เฟืองสายอย่างนี้ พร้อมที่จะไปประกอบใส่ตัว โครงพัดลมได้เลย
แล้วหายากไหมครับแล้วราคามันแรงไหมช่วงตอนเนี้ย
ถ้าถ้ารุ่นอย่างนี้ราคาก็ตามปกติไม่แรงมากแต่ว่าหายากมากๆอันนี้ต้องไปตามหาจากร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เขาเปิดมามากกว่าสามสิบปีเขาอาจจะมีเก็บค้างร้านเอาไว้อย่างนี้
หายาก แล้วช่วงเนี้ยกระแสพัดลมพวกนี้ยังนิยมอยู่ไหมครับในความคิดของน้องพุทธเนี่ย
อืมไม่มีความนิยมเลยไม่มีใครรู้จักแล้วไม่มีใครเห็นค่าด้วยก็เลยพยายามที่จะเอามาเก็บอนุรักษ์ไว้อะวันหนึ่งจะหาดูไม่ได้แล้วของอย่างนี้
อ่า
เป็น เขาเลิกใช้หมดเขากลัวเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรอย่างนี้ จริงๆถ้าติดตั้งให้ถูกวิธีตามหลักใช้งานได้ปลอดภัยแน่นอนแล้วประสิทธิภาพดีถ้าใช้งานได้ถูกต้องนะ อันนี้เพิ่งเพิ่งทดสอบทำเมื่อเมื่อวันก่อนตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ฮะ อันนี้เป็นพัดลม
เป็นตัวปรับความเร็วเดิมของเดิมเขาจะจะไม่มีสีสันอะไรอันนี้ใช้ของเก่ามาทำไม่ใช่ของใหม่ อันนี้ชุบ
อันนี้เป็นไม้แดงป่ะครับ
อืมเขาเรียกการชุบลอยน้ำชุบลอยน้ำคือก็ต้องพ่น
อ๋อชุบลอยน้ำผมรู้จักคือจะเอาไว้ข้างบนก่อนแล้วก็
ใช่เอานี้ลอยน้ำแล้วจุ่มลงไป ถ้าถ้านานๆที่ก็รับทำได้มั่งคือเผื่อใครมีอันเก่าที่ไม่อยากเปลี่ยนแต่ว่าไม่เข้ากับบ้านเอามาดัดแปลงปรับปรุงใหม่ให้ให้ใหม่อย่างเงี้ยได้เลย
นี่นะทุกคน เงาแวบเลยนะของจริงเนี่ย อันนี้พุทธทำเองป่ะครับ
ทำเองหมดเลยแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งอันนี้เอาเอาขึ้นไปเก็บแหละอันนี้ก็ทำเองอันนี้เขาเรียกว่าสีลายค้อนสีระเบิดก็ได้ อ่าที่จะหายากเลยนะเป็นตัวนี้เลยอายุไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบปี
ตัวนี้
ตัวนี้สีน้ำตาลใบพัด
นะ
ไม่มีตัวนี้ใบพัดขนาดสามสิบหกนิ้วใหญ่อยู่สีน้ำตาล
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
สีน้ำตาลเป็นของผลิตในอิตาลีด้วยใช้งานได้ปกติเลยแต่เป็นไฟหนึ่งร้อยสิบนะไม่ใช่ไฟบ้านต้องใช้ผ่านหม้อแปลงที่ประเทศนี้เมื่อก่อนนี้ไฟฟ้าไม่ใช่ไฟเหมือนปกติตอนนี้เป็นไฟหนึ่งร้อยสิบเมืองไทยจะเปลี่ยนระบบไฟฟ้าเลยเก่ามากๆราคาแพงแพงกว่าทองอีก
แพงกว่าทอง
แพงกว่าทองประมาณทอง สองสาม บาทเลยแหละเมื่อตอนเจ็ดสิบปีที่แล้วแต่แต่เรื่องหล่นลงมาเนี่ยถ้าเขาบำรุงตลอดไม่มีทางล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีทางหล่นเลยขอน็อตข้อต่อขันให้แน่นไม่มีทางหล่นแน่นอนเดี๋ยวต่อไปจะไปดูเป็นนาฬิกาโบราณบ้างคราวนี้เดี๋ยวจะแนะนำเป็นตัวแรกตัวนี้ เก่ามากๆเก่าสุดในนี้ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีใช้งานได้ปกติเดี๋ยวจะลองหมุนให้ฟังเสียงตัวนี้จะตีทุกชั่วโมง
ครับ
เดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้มั่งตัวนี้จะตีทุกสิบห้านาที
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ตัวนี้เหมือนจะเก่าแต่บอกตรงๆว่าไม่เก่าเพราะว่าตัวนี้ผลิตปีสองห้าสี่สามยังผลิตถึงตอนนี้เลยแต่ว่าก็ผลิตมานานแล้วแต่ยังผลิตเรื่อยๆตอนนี้จะตีเป็นอย่างนี้
โอ้
ตอนนี้จริงๆก็ยังต้องบำรุงเพราะว่าได้ได้ระยะแล้วใช้มาหลายปีแล้ว
เครื่องนี้อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ปีเป็นนาฬิกาที่ไม่เก่าเลยแต่ว่ากลไกนี่ใช้ใช้มา เจ็ดสิบแปดสิบ ปีแล้วตัวเนี้ยสามถ่วงคือถ่วงกลางใช้เดินเวลาอีกสองถ่วงใช้ตีตีหมดเลยไม่มีไฟฟ้าหมดก็แค่ดึงขึ้นไปเรื่อยๆจนใช้ได้ตลอดเลยไม่ต้องใช้พลังงานอะไรเลยอย่างนี้ต่อไปเดี๋ยวเอาเป็นเป็นนาฬิกาสองลานธรรมดาแต่ว่ายี่ห้อมอเต้ผลิตในเยอรมันแต่ว่าเหมือนจะทำส่งถ้าจำไม่ผิดจะเป็นฝรั่งเศสอายุก็เก้าสิบปีแล้วมีเสียงตีเหมือนเหมือนตัวแปดเหลี่ยมเลย
ครับ
ดังมาก ต่อไปอ่ะเป็นเป็นนาฬิกาที่นิยมในประเทศนี้เมื่อ สี่สิบ ปีก่อน อันนี้เป็นนาฬิกาใหม่และระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าคือตัวนาฬิกาตัวเดินเข็มใช้ถ่านธรรมดาหนึ่งก้อน แต่จะมีตัวประดับก็คือเป็นไฟหมุนเปลี่ยนสีไปเรื่อยอย่างนี้ใช้เสียบปลั๊กบ้านปกติ ต่อไปเป็นนาฬิกาที่ใครก็ต้องเคยเห็นแน่นอน แต่ว่าอาจจะไม่เคยเห็นของจริง
เฮ้ย
ตัวนี้ของจริงไม่ใช้ไฟฟ้าใช้ระบบถ่วงเหมือนตัวตั้งพื้นเมื่อกี้นี่เลยอีกอย่างคือถ่วงนี่จะอยู่ด้วยวันเดียวต้องชักทุกวันชักขึ้นทุกวันเลยต่อไปดูนาฬิกาใหม่บ้างตัวนี้อายุประมาณสิบกว่าปีถึงยี่สิบปีเป็นนาฬิการะบบไฟฟ้าใช้ถ่านแต่จะจะไม่เหมือนใครอย่างนี้ไม่มีใครรู้แน่นอนว่าจะมีอะไรถ้าไม่ไม่ครบชั่วโมง
ทำไมดูเหมือนนาฬิกาปกติอะครับ
รูปร่างเขาเมื่อตอนยังเป็นปกติยังไม่ถึงชั่วโมงจะปกติเลยเหมือนนาฬิกาทั่วไป
โอ้ย โหทุกคนดูคลาสสิกมากเลยครับตรงนี้
พอเพลงจบจะจะปิดกลับไปเป็นนาฬิกาปกติเลยเหมือนเหมือนนาฬิกาธรรมดาเลยตัวนี้หายากมากจะพาไปดูเป็นเครื่องเสียงรุ่นเก่าตัวนี้ทุกตัวหายากหมดเพราะว่าอายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบกว่าปีเอาเริ่มแรกเป็นตัวนี้เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงอันนี้ชื่อเพลงไม่เคยของเขียวคาราบาว
อ่า
เพลงนี้ค่อนข้างดัง
หลังจากที่น้องพุทธได้ทำการรีวิวเสร็จก่อนที่จะจากลาคนดูน้องพุทธมีอะไรอยากจะบอกคนดูนะครับ
ขอโชว์เป็นใบประกาศรายการ Super Ten ผ่านเข้ารอบ semi-final และเป็นโล่ถ้วยรางวัลผ่านรอบสิบสุดยอดประจำปี สองพันสิบเก้า ที่เก็บรักษามาจนทุกวันนี้ ตอนนี้รับซ่อมเป็นนาฬิกาลูกตุ้มโบราณมีบริการนอกสถานที่ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดและยังมีบริการรับซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ซ่อมไม่คุ้มหากต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือนาฬิกาและอื่นๆสามารถติดต่อมาได้เลยฟรีๆยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างคลิปนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ